สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูดอกมะละกอจากต้นมะละกอซึ่งเป็นต้นตัวผู้ถือว่าเป็นมะละกอที่ไม่สมบูรณ์นะคะคือต้นนี้นะคะมาเจอที่ด่านชายแดนไทยลาวเรานี่เอง เป็นดอกตัวผู้นะคะซึ่งมีช่อดอกยาวแตกแขนงเป็นสายยาว เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ดอกบนช่อเป็นดอกสมบูรณ์เพศที่มีเพศเมียปรากฏอยู่แต่ไม่ทำหน้าที่ มีกลีบเลี้ยงห้ากลีบ กลีบดอกสีขาวหรือว่าสีครีม โคนกลีบนั้นก็จะเป็นหลอด ปลายกลีบแยกกันเป็นห้าแฉก บริเวณโคนนั้นก็จะติดกัน ดอกมะละกอก็จะมีทั้งดอกตัวผู้ ดอกตัวเมีย และต้นสมบูรณ์เพศหรือว่าดอกกระเทยนะคะ ดอกกระเทยนั้นถือว่าเป็นผลผลิตที่ตลาดต้องการ เพราะว่ามีความเรียวยาวทรงกระบอกร่องเปลือกไม่แข็งแล้วก็เนื้อเยอะ ไส้ในนั้นก็จะค่อนข้างตันนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาด ถ้าเป็นดอกตัวเมียก็จะเป็นทรงกลมเหมือนกับต้นนี้ ถือว่าเป็นเกิดจากดอกตัวเมีย ทรงกลมเล็กสั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็น ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ความสวยงามนั้นดอกกระเทยนั้นจะดีที่สุด ยิ่งต้นตัวผู้อย่างนี้ต้องตัดทิ้งเลยนะคะ